ถ้าเป็นการยืนรวมกลุ่มคนโทสะจริตจะขยับตัวไปไปมามาเสมอดูเหมือนกระวนกระวายที่ยืนที่นั่งไม่ค่อยจะเลือกก้าวเท้าไปตกจังหวะยืนที่ไหนก็ยืนได้จะขรุขระจะเปื้อเปื้อนบ้างก็ไม่ถือสาแต่ขอให้เป็นที่ที่มีทำเลพอที่จะวางท่า เท่ๆเบ่งๆหน่อยก็พอ ต่อไปเป็นการยืนกับการนั่งนะครับคนราคะจริตเลือกที่ยืนที่นั่งซึ่งเป็นที่ราบเรียบชอบการคลุกคลีกับหมู่ในการนั่งพักตามลำพังของคนหมู่มากเช่นทหารหรือนักเรียนห้าสิบคนร้อยคนเดินทางไปไหนไปไหนด้วยกันพอถึงทำเลเหมาะๆเช่นชายป่าที่ที่ทุกคนสามารถจะนั่งพักได้ตามสะดวกลองสั่งให้นั่งพักผ่อนตามลำพังพอคนทั้งหมดกระจายกันออกแล้วจะปรากฏว่าคนเหล่านั้นนั่งกันเป็นหย่อมๆก็มีนั่งอยู่คนเดียวหันหน้าหนีจากหมู่ไปก็มีในที่เช่นนี้ถ้าจะค้นหาคนราคะจริตก็ต้องหาคนที่นั่งในกลุ่มอืม เพราะคนราคะจริตชอบการคลุกคลีกับหมู่การร่วมอยู่ในกลุ่มก็อยู่ในฐานะเป็นลูกพรรคและมักจะเลือกนั่งหรือยืนทางด้านเหนือลมทางที่มีแสงสว่างและทางที่เขาจะทอดสายตาได้ไกลพอสมควรอาการที่ยืนและนั่งนั้นดูละมุนละม่อมน่ารักแขนทั้งสองมักจะปล่อยลงตามตัว ปล่อยลงตามลำตัวนะครับนะ ในกรณีถูกซักถามหรือเขาต้องใช้ความพยายามทางกำลังใจเป็นพิเศษประสาททางปลายนิ้วจะเกร็งนิดหน่อยจะสังเกตได้ว่าเขามีอาการกุมมือบีบหรือหักนิ้วสาวๆชอบบิดผ้าเช็ดหน้าบิดไปบิดมา คนโทสะจริตยืนหรือนั่งมีอาการกระด้างอยู่ในตัวเท้าทั้งสองห่างกันนิดหน่อยชอบใช้มือไพล่หลังค้ำสะเอวหรือรัดอกรัดอกก็คือกอดอกถ้าเป็นการยืนรวมกลุ่มคนโทสะจริตจะขยับตัวไปไปมามาเสมอดูเหมือนกระวนกระวายที่ยืนที่นั่งไม่ค่อยจะเลือกก้าวเท้าไปตกจังหวะยืนที่ไหนก็ยืนได้จะขรุขระจะเปื้อเปื้อนบ้างก็ไม่ถือสาแต่ขอให้เป็นที่ที่มีทำเลพอที่จะวางท่า เท่ๆเบ่งๆหน่อยก็พอ <laughs> ลักษณะทหารตำรวจเลยนะครับในการนั่งรวมกลุ่มตามลำพังคนโทสะจริตเป็นผู้นำของกลุ่มหรือหาเรื่องมาคุยทำให้คนในกลุ่มหันมาสนใจในตนมิฉะนั้นก็ตั้งตัวเป็นฝ่ายค้านคอยขัดคอคนอื่นโอ้นิสัยผมเลยนะตอนแต่เป็นนักเรียนเนี่ยจำได้เลยเวลาแบบพักปุ๊บก็จะชอบนั่งฮะนั่งพัก ถ้าเหนื่อยก็คือเงียบอะแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็พูดเยอะ <laughs> พูดสนุกสนุกกับเพื่อนนะครับ คนโมหะจริตยืนหรือนั่งมีอาการบ่งเซ่อ อืมเขาใช้คำว่าบ่งเซ่อภาษาบาลีเรียกว่าลากุลาการัง ลากุลาการัง แสดงท่าเหม่อใจลอยเมื่อรวมกลุ่มตามลำพังขาดการปรับปรุงตัวเองบางทีนั่งถูกที่แสงตะวันแยงตาก็นั่งอยู่ได้บางทีนั่งคาบเส้นคือตัวอยู่ในร่มครึ่งหนึ่งถูกแดดเผาอีกครึ่งหนึ่งก็นั่งอยู่ได้ <laughs> ไม่ใช่กูแน่นอนไม่ใช่เรื่องความอดทนแต่เนื่องจากขาดความนึกคิดที่จะปรับปรุงตัวเองตกอยู่ในวงคุยก็มักเป็นผู้ที่ถูกคนอื่นล้อเลียนอย่างสนุกทั้งๆที่รำคาญก็ไม่ลุกหนีเสียอีก คำว่าปรับปรุงตัวตรงนี้ก็คือแบบไม่นึกจะแบบแบบขยับเขยื้อนอะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนแหมะแม่งตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้มันจะสั้นนิดนึงผมต่อเรื่องการนอนเลยแล้วกันนะครับนะเพราะเมื่อกี้เป็นยืนกับ ยืนนั่งใช่ไหม โอ้แต่ถ้าต่อการนอนก็ยาวไปอีกนะเพราะฉะนั้น อี พี นี้เอาแค่ยืนนั่งพอนะครับสั้นนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับก็ <laughs> มันมีแค่นี้จริงๆนะครับก็อาจจะไม่สะใจหลายๆคนนะครับแต่ก็ แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องการอะไรวะการนอนนะครับใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ